ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ คนกกอกตัวย่อตอเต่าเปิดปากไม่หวั่นถูกจับคดีชมพู่ แจงชัด พิกัด ที่อยู่ ตอนเด็กหาย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับนายตุง สงวนนามสกุล ชาวบ้านในพื้นที่และเป็นเจ้าของสวนยางที่เจอเสื้อสีส้มซุกอยู่ เปิดเผยว่า ส่วนตัวไม่ทราบว่าตัวอักษรย่อสอเสือหรือตอเต่าเป็นใคร ซึ่งตนไม่ได้มีความกังวลถึงแม้ตนจะชื่อขึ้นต้นด้วยตอเต่า ที่ตนไม่กังวลเพราะมั่นใจว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทั้งนี้ส่วนตัวแล้วตนก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะในครอบครัวของน้องชมพู่ก็ที่มีสอเสือกับตอเต่า ตนไม่รู้ว่าหมายถึงใคร ก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดาของการบอกอักษรย่อ คนที่ชื่อสอเสือกับตอเต่า ก็ไม่มีใครออกจากหมู่บ้าน ตอนนี้ตำรวจก็ไม่ได้มาหาตน ตนคลายกังวลไปมาก ไม่เครียด และไม่กังวลแล้ว จึงสามารถออกมาใช้ชีวิต และไปทำงานได้แล้ว ส่วนตัวคิดว่าหากตำรวจหาคนร้ายไม่ได้ ผ่านมาขนาดนี้ก็ควรจะพักคดีได้แล้ว หรือออกไปทำงานได้ปกติแล้ว ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายแต่เจ้าของร้านขายของชำเปิดเผยว่า แม้จะมีอักษรย่อตัวตอเต่าว่าอาจจะเป็นคนร้าย แต่ตนก็ไม่ได้รู้สึกกังวลแต่อย่างใด เพราะหลังเกิดเหตุตนก็ไม่ได้หนีไปไหน และตนก็มีความมั่นใจว่าอักษรตอเต่าไม่ใช่ตนอย่างแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจก็เคยเข้ามาสอบถามข้อมูลอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เชิญไปสอบปากคำแต่อย่างใด นายแต่กล่าวต่อว่าตอนนี้คดีผ่านมากว่า หนึ่งร้อย วันแล้ว แต่เรื่องพักคดีนั้นตนมองว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตำรวจและพ่อแม่ของน้องชมพู่ว่าจะพักคดีหรือไม่ ส่วนตนไม่ขอแสดงความคิดเห็นอย่างไรก็ตาม กรณีมีนักวิชาการบอกว่าอาจจะต้องสอบสวนใหม่ ตนมองว่าถ้าหากต้องมีการสอบสวนใหม่ ชาวบ้านก็อาจจะจำข้อมูลไม่ได้ทั้งหมดแล้ว หากตอบผิด ก็อาจจะทำให้ส่งผลไม่ดีต่อชาวบ้าน ซึ่งตนก็ไม่เห็นด้วย ถ้าหากจะมีการสอบปากคำใหม่ เพราะชาวบ้านก็ไม่ไหวแล้ว ตำรวจบุกถามพ่อชมพู่ สาวิตรีอยู่ไหนวันลูกหาย ป้าแตนป้องเห็นจริงที่สวนยาง กรณีมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม นายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อของน้องชมพู่ ถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำ ซึ่งล่าสุดทีมข่าวได้สอบถามพ่อของน้องชมพู่ให้ข้อมูลว่า ไม่ได้ถูกเรียกไปสอบปากคำ เพียงแต่ตำรวจสอบถามข้อมูลว่าในวันเกิดเหตุแม่น้องชมพู่ไปวัด จี พี เอส สวนยางจริงหรือไม่ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ทีมข่าวได้ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกไปพูดคุยกับนายม็อก สงวนชื่อนามสกุล สามีของนางนลินเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงเกิดเหตุเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ขณะที่ตนและนางนลินกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับ ก็เห็นแม่น้องชมพู่ลุงพลป้าแตนกำลังจับ จี พี เอส สวนยางของพวกเขาอยู่ ตนและนางนลินจึงได้เข้าไปหาพวกเขาในสวนยาง พูดคุยเรื่องจับ จี พี เอส ด้วย ซึ่งในตอนนั้นมีคนทั้งหมด ห้า คนคือตน นางนลิน ลุงพล ป้าแตนและแม่น้องชมพู่ ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ลุงพลชวนพวกตนไปส่งพระสุรัตน์ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร โดยนั่งคุยกันประมาณ สิบ นาทีหลังจากนั้นก็ช่วยกันหยอดน้ำกรดที่จอดยาง แต่ไม่ทันเสร็จลุงพลกับป้าแตนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปก่อน แต่นางนลินก็ช่วยแม่น้องชมพู่หยอดน้ำกรดอีกครู่หนึ่ง หลังจากนั้นตนและนางนลินก็เดินทางกลับ โดยจำได้ว่าแยกกับแม่น้องชมพู่ในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที เพราะตนกับนางนลินรีบไปส่งพระกับลุงพล ซึ่งตนเป็นพยานได้ว่าช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแม่น้องชมพู่อยู่ที่สวนยางจริงๆ นายม็อกยังบอกอีกว่าถ้าหากตำรวจจะมีการสอบสวนใหม่ทั้งหมด ตนก็ไม่อยากให้สอบสวนใหม่เพราะชาวบ้านก็คงจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมด และถ้าสอบสวนใหม่ชาวบ้านก็จะเดือดร้อน เพราะไม่ได้ออกไปทำมาหากิน อย่างไรก็ตามสำหรับการพักคดีนั้นหากไม่ได้หลักฐานอะไร ตนก็อยากให้พักคดี แต่ถ้าตำรวจไม่พักคดี ตนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะมันเป็นหน้าที่ของเขา ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่บอกว่าที่ตำรวจลงพื้นที่มาสอบนั้นก็อาจจะมีบางข้อมูลที่มีประโยชน์กับคดี แต่ถ้ามีการสอบสวนใหม่ แม่ก็กังวลเพราะตลอดสามเดือนที่ตำรวจทำงานแม่ก็มีความหวังมากว่าจะจับคนร้ายได้ กรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมารถของตำรวจชุดสืบสวนเป็นรถโตโยต้า เวลไฟ ได้ติดหล่มภายในหมู่บ้านกกอกและนายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อของน้องชมพู่ได้ใช้รถไถเข้าไปช่วยลากขึ้น โดยในวันดังกล่าวที่เกิดเหตุนั้นฝนตกมีน้ำท่วมขังเนื้อดินเหนียวมีความลื่น ขนาดหลุมกว้าง หนึ่ง เมตร ความยาว สอง เมตร ลึก สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งพ่อน้องชมพู่ใช้รถไถ ลากรถของตำรวจ โดยใช้เวลาแค่ ห้า วินาที ก็สามารถลากขึ้นมาได้ ด้านนางสมพรหลาโพป้าของชมพู่เปิดเผยว่า เรื่องนี้ตนยืนยันได้ว่าแม่ชมพู่ไปกับตนจริง หากตำรวจจะถามตนคิดว่าเรื่องนี้ต้องมาถามคนที่ไปด้วย หากไปถามคนที่ไม่ได้ไปด้วยก็คงจะไม่รู้เรื่อง คนที่ไปวันนี้ก็จะมีแม่ชมพู่ ป้าถอนลุงม็อก ตนและลุงพล หากจะมีคนที่จะเห็นอีกก็คือตาชาญและยายสมควร แต่คนที่มั่นใจว่าอยู่ด้วยอย่างแน่นอนคือกลุ่มคนที่อยู่ห้าคน โดยเฉพาะป้าแตนกับลุงพล ทั้งนี้ตนยืนยันได้ว่าความคิดที่ว่าแม่ชมพู่ไม่ได้ไปวัด จี พี เอส เป็นไปไม่ได้ เพราะเราอยู่ด้วยกัน หากให้เป็นพยาน ตนก็พูดได้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าตนพร้อมหรือไม่ในการไปเป็นพยาน แต่ตนอยู่ตรงนั้นจริงๆและแม่ชมพู่ก็อยู่ ดังนั้นตนก็พูดได้ หากตนไม่อยู่คงจะทำอะไรไม่ได้ พันตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกว่าตำรวจก็ไม่เคยออกมาพูด หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้จึงอยากวอนให้ทุกฝ่ายที่สนใจในคดี รอการแถลงผลของการสอบสวนของตำรวจ อย่าไปหลงเชื่อบางข้อมูลที่ไม่มีที่มาที่ไป เอาแล้ว หลอกคนทั้งประเทศแอมบอก โดนตำรวจลบข้อมูลที่แท้เป็นหลานน้าเสริม จากกรณีน้องชมพู่อายุสามขวบที่สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นมา จนไปพบเป็นศพอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ขณะที่ตำรวจตอนนี้กำลังเร่งหาหลักฐาน โดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นมาทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเอง ล่าสุดเพจดังอย่างอย่าหาทำได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับความลับของแอม คนข้างบ้านน้องชมพู่ที่ไม่เคยมีใครรู้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็หากหลายคนจำได้ จะเห็นว่าแอมเคยบอกกับนักข่าวว่าโดนตำรวจลบมือถือออกจากข้อมูลจนหมดเกลี้ยง โดยเพจดังกล่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่า ก็แบบไปสาระแนปลอมเป็นหนูจนรู้มาว่าแอมเป็นหลานผู้ช่วยนี่นา ธรรมดาแหละ ที่จะช่วยกันเป็นพยาน พอรู้มาว่าเป็นน้าหลานกันนึกไปถึงตอนบอกว่าตำรวจลูบหลังลบข้อมูลมือถือให้ พูดความจริงคง แกงหม้อเบ้อเริ่มเลยแหละ หลงเชื่อใจหลงสงสารแล้วคนอื่นสละเรือกันหมด เมียแอมยังยืนยันเป็นพยานให้อนามัยไม่หนีไปไหน ฮ่าฮ่าฮ่า อีพวกทำงานเป็นทีมระวังจะไม่มีเงาหัวนะ แฮชแท็ก แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ใครอยากสละเรือ ทักมาส่วนตัวที่เพจได้เลยนะสัญญา จะช่วยแบบเงียบๆ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า แกงแกงรวมกันไปหม้อใหญ่เลยงานนี้ หมู่บ้านนี้จะเหลือสักกี่คนที่เชื่อได้ สงสัยแต่แรกแล้ววันเกิดเหตุทำไมตำรวจต้องลบเบอร์โทรศัพท์ทิ้ง ยังมีช่างอีกสองคนพบรอยเท้าน้องอีกคนไม่ให้ปากคำ วันเกิดเหตุช่างมาทำตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา สุดยอดค่ะแอด นี่ก็สงสัยว่าตำรวจชุดก่อนลบข้อมูลจากโทรศัพท์บางส่วนของแอมทำไม แอดขุดขุดมันอีก เดี๋ยวนะครับ ผมขอเสนอนิดนึงจำกันได้ไหมครับ จากเรื่องโทรศัพท์แอมที่มีข่าวว่าตำรวจเอาไปตรวจ ก็คือตำรวจในพื้นที่แล้วทำหน้าจอแตกพังและลบข้อมูล เป็นไปได้ไหมว่าเป็นการสลับเปลี่ยนเครื่อง เครื่องถูกเปลี่ยน หาเครื่องเก่าๆรุ่นเดียวกันมาแทนให้ ตำรวจจะต้องรักษาวัตถุพยานที่เอามาตรวจสอบอย่างดีสิ ถามว่าเพื่ออะไร แล้วก็จำกันได้ไหมที่แม่ชมพู่บอกกับนักข่าว โทรศัพท์แม่เปลี่ยนใหม่แล้วเครื่องเดิมล่ะ แม่บอกว่าให้โตไปตั้งแต่วันแรกๆ โทรศัพท์สองเครื่องนี้น่าจะมีอะไรสัมพันธ์กันหรือเปล่านะ มิน่าล่ะ สาวิตรีเป็นเดือดเป็นร้อนว่าต้องไปขอโทษแอ๋มแทนลุงพล ที่ลุงพลเอ่ยว่าคนชื่อแอ๋มบลาบลาบลาแต่มันคนละแอ๋มที่เอ่ยถึง ตำรวจจะไม่มีส่วนได้ไงทำงานแบบรู้ตลอดเขาจะเช็คอะไรแล้วชิงทำลายหลักฐานแหมน่าโดนสอบทั้งคนในเครื่องแบบรู้เห็นเอาให้หนัก เขาให้มาทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ใช่เอาหน้าที่การงานมาทำเรื่องแบบนี้ ช่วยพวกพ้อง ว่าละคนอะไรจะเห็นชัดขนาดนั้น เจ็ดร้อยเมตรก็ยังรู้เลย ชื่อนี้ใช่ไหมที่สาวิตรีบีบให้ลุงพลไปขอขมา พอลุงพลไม่ไป อีแม่สาวิตรีก็ไปขอขมาซะเอง ตอนแรกก็สงสารกับแอบชมว่าเก่งกล้าบอกว่าตำรวจเตะขาอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าตัวพองไปหมดละร้อน